อดูอีกแล้ว ปัญญาอ่อน วงการคณะสงฆ์ข่าวเฉามันมีมาตลอด แม้ทำเหมือนมีนานๆทีมีทีปีหนึ่งมีกี่ข่าวที่สะเทือนวงการสงฆ์เนี่ยไปแหกตาดู แชร์หมอดูกันจังเลยปัญญาอ่อน ใครก็พูดได้ ข่าวเฉาวงการคณะสงฆ์ปีหนึ่งมีเป็น10ข่าว ออกข่าวดังทุกข่าว แหมมึงก็ยังจะไปปัญญาอ่อนเชื่อหมอดู กูก็พูดได้ทำไมกูจะพูดไม่ได้ เดี๋ยวก็มีอีกเรื่องข่าวเฉาวงการคณะสงฆ์ข่าวเฉาในวงการหมอดูทำไมมึงไม่พูดข่าวเฉาวงการตัวเองบ้างล่ะ วงการมึงทำไมพูดล่ะ โกงกันที10 ล้าน20 ล้าน30 ล้านนั่นน่ะ ทำไมมึงไม่พูดวงการตัวเองบ้างล่ะทำไมมึงพูดแต่วงการสงฆ์ แน่จริงมึงพูดวงการตัวเองสิ วงการหมอดูพวกมึงน่ะหลอกลวงคนไปกี่ล้านทำไมไม่พูดอย่างนั้นล่ะ พูดวงการตัวเองบ้างสิ วันนี้ก็มีอยู่ตัวหนึ่งไปนั่งอยู่ในรายการโหนกระแสน่ะ เมื่อยังไม่ผ่านเดือนนึงยังไม่พ้นเดือนนึงเลยก่อนหน้านี้ก็หลอกเด็กไปคนนึงน่ะยังไม่พ้นเดือนนี้เลย นั่นก็อีกกี่แสนล่ะ ทำไมไม่พูดวงการหมอดูตัวเองบ้างล่ะ แหม พูดเก่ง อีกคนพูดเก่งไม่เท่าไหร่อีกคนแชร์นั่นแหละ โง่ เชื่อเรื่องโง่โง่ ศรัทธาอะไรไม่เกิดปัญญา มันถึงได้มีคนโดนหลอกเต็มไปหมดนี่ไงก็เพราะสันดานแบบนี้แหละ ไปเชื่ออะไรงมงายไร้สาระปัญญาอ่อน มีอะไรตรงกับที่เขาพูดหน่อยก็บอกแม่นมากแม่นมากแม่นมากก็ถ้าแม่นจริงกูก็พูดอยู่นี่ไงว่าถ้าแม่นจริงทำไมไม่แก้ปัญหาล่ะ มึงจะมานั่งรอให้มันเกิดไปทำไมอ่ะ สุดท้ายมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เพ้อเจ้อ โกงได้มากขนาดนั้น กรรมการก็ร่วมเอี่ยวด้วยหรือเปล่าน่ะ ไม่งั้นมันจะเซ็นได้ไงเจ้าว่าเซ็นคนเดียวไม่ได้มันต้องมีกรรมการช่วยเซ็น เรื่องแบบเนี้ยควรออกมาพูดกันเยอะๆ กดดันพระที่ทำชั่วทำเลว เพื่อรักษาพระดีๆมีพระชั่วๆแบบนี้อยู่เยอะๆมันทำลายวงการสงฆ์ เราต้องช่วยกันจัดการ ช่วยกันพูดเป็นกระบอกเสียงให้เรื่องนี้ไม่เงียบไปเฉยๆ ควรจะบุกเข้าไปในทุกๆที่เรียกร้องในทุกๆอย่าง เห็นอะไรมันผิดปกติโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวมันก็ลวนไปได้หมดแล้ว โอ้ยกูเห็นข่าววันนี้แล้วกูสลดสังเวชเหลือเกิน มันน่าเหนื่อยอะเหนื่อยหน่ายละอาใจ ไหนว่าพระต้องมีวิยาก็นี่ไง มันไปเอี่ยวกันยังไงล่ะแบ่งกันคนละกี่ล้านล่ะประเด็นน่ะ สุดๆไปเลย พูดเรื่องร่างทรงวันนี้จะออกโหนกระแสหน่อยกูยังไม่รู้เลยเรื่องร่างทรงเรื่องอะไรกูยังไม่รู้เลยกูไม่ได้ดู กูว่าเรื่องร่างทรงเนี่ยเงียบไปเลยแหละตอนนี้มันเจอ300 ล้านเนี่ย พระเนี่ยกูว่าเรื่องหมอดูนี่ ลอยตัวแล้ว รอด ร่างทรง10 ล้านนี่กระจอกไปเลยกูบอกให้ เจอ300 ล้านเข้าไป กูก็พูดได้ทำไมกูจะพูดไม่ได้ เดี๋ยวก็มีอีกเรื่องข่าวเฉาวงการคณะสงฆ์ข่าวเฉาในวงการหมอดูทำไมมึงไม่พูดข่าวเฉาวงการตัวเองบ้างล่ะ วงการมึงทำไมพูดล่ะ โกงกันที10 ล้าน20 ล้าน30 ล้านนั่นน่ะ ทำไมมึงไม่พูดวงการตัวเองบ้างล่ะทำไมมึงพูดแต่วงการสงฆ์ แน่จริงมึงพูดวงการตัวเองสิ วงการหมอดูพวกมึงน่ะหลอกลวงคนไปกี่ล้านทำไมไม่พูดอย่างนั้นล่ะ พูดวงการตัวเองบ้างสิ วันนี้ก็มีอยู่ตัวหนึ่งไปนั่งอยู่ในรายการโหนกระแสน่ะ เมื่อยังไม่ผ่านเดือนนึงยังไม่พ้นเดือนนึงเลยก่อนหน้านี้ก็หลอกเด็กไปคนนึงน่ะยังไม่พ้นเดือนนี้เลย นั่นก็อีกกี่แสนล่ะ ทำไมไม่พูดวงการหมอดูตัวเองบ้างล่ะ แหม พูดเก่ง อีกคนพูดเก่งไม่เท่าไหร่อีกคนแชร์นั่นแหละ โง่ เชื่อเรื่องโง่โง่ ศรัทธาอะไรไม่เกิดปัญญา มันถึงได้มีคนโดนหลอกเต็มไปหมดนี่ไงก็เพราะสันดานแบบนี้แหละ ไปเชื่ออะไรงมงายไร้สาระปัญญาอ่อน มีอะไรตรงกับที่เขาพูดหน่อยก็บอกแม่นมากแม่นมากแม่นมากก็ถ้าแม่นจริงกูก็พูดอยู่นี่ไงว่าถ้าแม่นจริงทำไมไม่แก้ปัญหาล่ะ มึงจะมานั่งรอให้มันเกิดไปทำไมอ่ะ สุดท้ายมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ส่งเลยไม่รู้จะโกรธอะไรขนาดนั้นมันก็น่าโกรธมึงระดับเจ้าคณะใหญ่ขนาดนั้น เจ้าคุณชั้นพรหมไม่เจ้าคุณชั้นธรรมไม่ใช่ได้กันง่ายๆนะมึงกูจะบอกให้ แล้วเจ้าวาดพระรามหลวงเจ้าวาดวัดใหญ่ขนาดนั้นวัดดังขนาดนั้น มึงจะไม่ให้โกรธได้ยังไงมันเรื่องใหญ่มันทำลายศาสนา มันชั่วเกินไป เอาเงินวัดไปเล่นการพนันมันทุเรศทุลัง ชั่วสุดๆนี่เรียกว่ามารศาสนา กูนะสลดสังเวชมากเลยแล้วกูคิดว่ามันมีอีกเยอะที่เป็นแบบนี้ มันไม่ได้มีแค่นี้หรอก มีอีกเยอะมีอีกหลายวัดนี่วัดแรก เป็นแนวเป็นแถวเป็นทางดีเหมือนกันล้างบางกันหน่อยพระไม่ดีพระชั่วๆพระเร็วๆพันนี้ กระชากกระชากออกไปหน่อย ศาสนามันได้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้น กูถึงบอกนี่ไงว่าศาสนามันจะอยู่ได้ไม่ใช่เพราะยศเพราะตำแหน่ง ไม่ใช่เพราะว่า เงินทองมาก แต่มันจะอยู่ได้เพราะธรรมวินัยพระต้องออกมาขวนขวายในการบอกสอนธรรมะ ไม่ใช่เอาเวลาไปนั่งหาทรัพย์หาเงินหาทอง กูถึงบอกว่ามันต้องจัดการที่กูออกมาชี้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 เนี่ยแล้วคนก็ด่ากูเกลียดกูว่ากูไปด่าพระ แล้วพระแบบนี้ไม่ด่าได้เหรอกูถามแค่เนี้ยมันก็ต้องด่าไหมล่ะ พระชั่วชั่วพระเลวๆอ่ะ ด่าเพื่อให้สังคมมันรู้ไม่ใช่ว่าด่าเพื่อให้ทำให้ศาสนาเสื่อมกูไม่ได้สอนให้มึงด่าพระดีกูสอนให้มึงทำมึงด่าพระชั่วแต่ไม่ใช่มึงไปนั่งด่า ถ้ามึงไม่รู้ว่าเขาเป็นพระจริงไม่จริงอ่ะมึงจะไปด่าเขาได้ยังไง เนี่ยมันต้องรู้แล้วมันต้องแดงออกมาถึงจะด่าได้ แต่พวกมึงต้องไม่เสื่อมในศรัทธา อริยบุคคล พระภิกษุที่เป็นเนื้อนาบุญมันมีเยอะแยะมึงต้องแสวงหาพระที่ปฏิบัติดีไม่ใช่ไปแสวงหาพระที่มีชื่อเสียง อย่าไปหาพระที่มียศถาบรรดาศักดิ์ อย่าไปหาพระที่มีชื่อเสียงเงินทอง ต้องไปหาพระที่ปฏิบัติธรรม ถ้าพระนั้นมีชื่อเสียงเงินทองลาภยศแต่ท่านปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมนั้นก็สมควรแก่การไปลุกลับกราบไหว้ แต่พระมีตำแหน่งแบบนี้แล้วมีการพนันแบบนี้มันไม่สมควรแก่การเป็นพระ